ถ้าคุณกล้าทำอะไรที่ไม่เคยทำ คุณจะได้ผลลัพธ์ที่ไม่เคยได้ อันนี้คือข้อคิดแรกเลยที่ทำให้ผมมองเห็นธุรกิจ ศรีกรุง เพราะอะไรเพราะผมทำงานประจำ ผมอยู่ใน comfort zone คิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำดีแล้ว ตำแหน่งหน้าที่การงานดีแล้วนะครับ ก็ไม่เห็นต้องมีอะไร แต่ เราก็ได้ผลลัพธ์เหมือนเดิมครับ เดือนนี้พนักงานบริษัท ผมก็ได้รายได้เดือนละ1ครั้ง ก็คือเงินเดือนนะครับ แล้วก็ได้โบนัสปีละ1ครั้ง เราก็อยู่มาเป็นสิบสิบปีนะโดยการไม่คิดนอกกรอบไม่ทำอะไร เพราะว่าสิ่งที่ทำดีแล้วจริงๆ แต่เมื่อ เรากล้าที่จะทำอะไรผมไม่เคยคิดเลยว่า จะมา ทำธุรกิจประกัน ผมเรียนจบก่อสร้าง ไปสายก่อสร้าง คุมงานก่อสร้างนะครับ แต่ พอเจอน้าเนย พอเราเห็นโอกาสทางธุรกิจ ลองดูมันไม่มีอะไรผิดใช่ไหมครับเลยกล้าที่จะทำในสิ่งที่ไม่เคยทำเลยมีอาชีพที่2ขึ้นมานะครับก็คือธุรกิจศรีกรุงเนี่ยครับ คราวนี้ผลลัพธ์ที่ได้อย่างที่บอกเลยตามข้อคิดคือมันได้ในสิ่งที่ไม่เคยได้มาก่อนนะครับอย่างงานประจำก็คือบริหารงานทั่วไปนะครับแล้วก็บริหารงานส่งต่อความรู้พัฒนาอันนี้ผมมีพื้นฐานจากงานประจำแล้วพอมาทำธุรกิจศรีกรุงผมเอาความรู้จากงานประจำเนี่ย มาฝึกทีมมามีโอกาสได้มาแจมกับน้าเนยนะครับในการอบรม วิธีการพูดอาจจะไม่คล่อง คราวนี้พอน้าเนยให้โอกาสพูดมากขึ้นเราก็เริ่มแบบการ present ในงานประจำเราก็ดีขึ้น นะครับมีจังหวะจะโคนหรือตอนนี้ก็อาจจะแบบ ดีขึ้นแบบปกตินะครับ ทักษะด้านการนำเสนอ แล้วก็เรื่องเทคโนโลยีเครื่องมือออนไลน์เมื่อก่อนถ้าเราทำงานประจำเราจะไม่มองเลยครับพวก Line OA การโพสต์ Facebook การโพสต์ Facebook ปกติแล้วก็การสร้างเพจอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็ไม่เคยได้ทำพอได้มาอยู่ธุรกิจศรีกรุงก็ได้เรียนรู้ตรงนี้ และที่สำคัญคือสิ่งที่เรารู้จากศรีกรุงเนี่ยผมสามารถเอากลับไปใช้ที่งานประจำได้อีกอย่างการสร้าง Line OA ของเราผมเอาไป adapt ใช้ในที่ทำงาน เขาก็เอ๊ะโอ้โห เราก็ดูแบบ มันโอ้เท่แบบหน่องไปทำอะไรมาไปเรียนมาหรออะไรอย่างเงี้ยบอกเปล่าไม่ได้ไปเรียนนะครับก็ศึกษาเอาจากธุรกิจนี้นะครับ พอเรากล้าที่จะทำอะไร ผมก็เลยแบบได้เวลาแล้วครับที่เราจะต้องสร้างธุรกิจของตัวเอง โดยที่ อาชีพที่หนึ่งก็ยังทำอยู่ด้วย ไม่มีอะไรเสียเลยนี่ครับคือสิ่งที่ผมกล้าและตอนนี้ ศรีกรุงนะครับให้โบนัสผมเดือนละ8 ครั้งครับ
โอ้โห
สุดยอดมาก
โอ้โห อ่ะ เออเอออันนี้นี่บะมีธุรกิจไหนบ้างเนาะที่จะให้โบนัสเนี่ยเดือนละถึง8 ครั้งนะ นะพี่หน่องนะเออนะครับนะครับ
ก็ ปกติถ้าพนักงานประจำได้เต็มที่โบนัส8 เดือนก็ถือว่า happy แล้ว แต่ผมจะดีใจมากกว่าได้เดือนละ8
อืม
ครั้งเนี่ย จากค่าคอมค่าสายงานต่างๆนานาค่อยๆทยอยมา
อ๋อ
และที่สำคัญคือเติบโต
อ่า เนี่ย พี่หน่องเป็นตัวอย่างที่ดีนะเพราะว่าบางคนทำงานประจำอยู่เนี่ยคิดว่าเฮ้ยมาทำ Srikrung แล้วงานที่ทำอยู่จะเสียเปล่า เออพี่หน่องเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีเลยว่าเฮ้ย คิดดูสิมาทำ Srikrung และงานตัวเองดีขึ้นเออ
อ่า
มาทำ Srikrung และชีวิตตัวเองดีขึ้นมาทำ Srikrung แล้วเราพัฒนาขึ้นนี่มันต้องแบบนี้ มันต้องแบบนี้ฉะนั้นจะไม่มีใครมาว่าเราได้เลยครับว่าเฮ้ยทำ Srikrung แล้วงานเสียเว้ย ทำ Srikrung แล้วแหมพฤติกรรมแย่จังเว้ย <laughs> จริงไหมเออฉะนั้น
ใช่
อย่างในทีมเราถึงบอกไงครับว่า Srikrung VIP ดีขึ้นทุกวัน นะฮะถ้าเราทำตัวดีขึ้นเนี่ยอย่างเงี้ยเอาโหผมฟังพี่หน่องแล้วผมรู้สึกว่าโอ้โหเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีเลยว่าเนี่ยนะครับพัฒนาตัวเองทั้งสองฝั่งได้ ทั้งฝั่งอาชีพที่หนึ่งแล้วฝั่งอาชีพที่สองโอ้แล้วเติบโตทั้งสองฝั่งเออนะครับขนาดที่ทำงานยังแปลกใจเอ๊ะไปเรียนที่ไหนมาเออทำไมเก่งขึ้นนะ
ใช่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 
<laughs> เอออันนี้เจ๋งดีอ่ะโอ้อันนี้ผมเพิ่งรู้เนี่ยนะครับเพิ่งรู้เนี่ยว่า
ครับ อ่า
เออเอาไปใช้ในงานประจำได้ด้วยนะครับเออเยี่ยมครับเยี่ยมครับอืม